สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะ พาทุกๆท่านมาทำ ถังกรองน้ำแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับและงบประมาณก็ไม่สูงนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนนะครับที่ทำการเจาะบาดาลแล้วน้ำบาดาลใช้ไม่ได้อย่างเช่นของกระผมบ่อนี้นะฮะ บ่อนี้นะครับเจาะขึ้นมาแล้วน้ำก็ เป็นสนิมและก็มีกลิ่นเหม็นนะครับไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ซึ่ง น้ำบ่อบาดาลนี้ผมใช้ใน เรื่องของอุปโภคบริโภคแล้วก็ใช้รดน้ำต้นไม้ในสวนนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เรามาทำถังกรองน้ำซึ่ง สูตรนี้นะครับสูตรนี้ผมได้ทำมาแล้วแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆนะครับเป็นการทำง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวัสดุ ที่เราจะนำมาใช้กรองน้ำมีอะไรบ้างนะครับมาดูนะครับ หินก่อสร้างนะครับเป็นหินก่อสร้างซึ่งเราได้ล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทรายหยาบนะครับทรายหยาบอันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะฮะเห็นว่าไม่มีดินเลยนะฮะ ทรายละเอียดนี้บางคนก็สงสัยว่าทำไมเป็นสีแดงนะครับเป็นทรายภูเขานะครับทรายละเอียดภูเขาซึ่งจะกรองน้ำได้ดีมากสุดท้ายนะครับก็คือถ่านนะครับ ถ่านนะครับเราจะต้องเอาถ่านที่ใช้ความร้อนสูงนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คืออันนี้นะฮะ คือน้ำเมื่อกรองเสร็จแล้วนะครับก็จะผ่านท่ออันนี้นะครับจะผ่านท่ออันนี้แล้วก็ออกไปสู่ถังน้ำดีนะครับเดี๋ยวนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะ ไปทำให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าการทำถังกรองน้ำนั้น มีกระบวนการการทำอย่างไรนะครับและก็มีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับตามไปดูนะครับ ครับต่อไปก็มาถึงขั้นตอนของ การนำวัสดุที่จะกรองน้ำมาใส่ในท่อนะครับ วงท่อนะครับหรือว่าวงบ่อซีเมนต์ตัวนี้นะฮะเส้นผ่าศูนย์กลาง80เซนติเมตรนะครับและก็สูง50เซนติเมตรผมจะใช้5ชั้นนะฮะหรือว่า5ลูกนะครับขึ้นไปแต่ว่าผมจะให้เห็นภาพชัดๆเลยว่า ในลูกแรกนะครับ ผมจะใส่อะไรบ้างนะครับลูกที่2ใส่อะไรลูกที่3ใส่อะไรนะครับเพื่อที่จะ ท่านผู้ชมจะได้ไปทำตามกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือใส่ตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้คือตัวที่น้ำกรองผ่านหมดแล้วก็จะผ่าน ท่อ PVC 1 นิ้วตัวนี้นะครับซึ่งผมเจาะเป็นรูอยู่แล้วก็ใช้ มุ้งไนล่อนนะครับเป็นตัวคลุมนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ใช้3ทางนะครับเราก็สวมเข้าไปเลยนะครับกับท่อที่ เราจะนำไป ใช้เป็นน้ำดีนะฮะ อันนี้ไม่ต้องติดกาวนะครับ อันนี้นะครับกระแทกลงไปเลยนะฮะ กระแทกลงไปเลยนะครับ นี่นะฮะก็อยู่สภาพนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้หิน นะครับ ใช้หินไปรองก่อนนะครับ เป็นหินคลองนะฮะนี่ ในคลองครับรองก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็เตรียมหินก็ต้องล้างให้เรียบร้อยนะฮะ ต้องล้างให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็ใส่แบบนี้นะครับ เพื่อรองไว้ก่อนครับเรียกว่ารองท่อตัวนี้นะฮะ รองท่อตัวนี้อย่าให้ มันโคลนนะฮะ เสร็จแล้วชั้นแรกนะครับ ที่จะต้องใส่ก็คือ นี่ครับคือถ่านนะครับ คือถ่าน เราใส่ถ่านลงไปเลยนะฮะ ถ่านนี่เราไม่ต้องล้างก่อนนะฮะ เราก็ใส่ให้หมดนะครับ ยังมีปริมาณอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้เต็มเลยนะครับ ครับตอนนี้สำหรับถ่านที่นำมาใส่นะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ว่าใส่ถ่านนี้ประมาณเท่าไหร่ของท่อนะฮะ ก็ต้องวัดในส่วนที่เหลือนะครับ ท่อนี้ความสูง50 เซนติเมตรนะครับ เท่ากับใส่ถ่านนะครับ นี่นะฮะเหลืออีก20ใส่ถ่านนะครับ สูงขึ้นมา30 เซนติเมตรนะครับ ภายใน วงบ่อ เส้นผ่าศูนย์กลาง80 เซนติเมตรนะครับ เราก็กระจายให้ดีก่อนนะครับ กระจายให้ดีนะฮะ กระจายให้ดีนะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ใช้มุ้งไปคลุมก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ป้องกัน ทรายละเอียดนะครับ ที่จะไป ผสมกับถ่านนะครับ คลุมไว้ก่อนนะครับ นี่เราได้ ถือว่าฐานนี้เป็นชั้นแรกนะครับ เป็นชั้นแรก เป็นชั้นแรกนะครับ ส่วนชั้นที่สอง คือทรายละเอียดนะฮะคือทรายละเอียด ทรายละเอียดเนี่ยเราก็ใส่ประมาณ30 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ เทลงไปเลยนะฮะ แต่นะครับเนื่องจากว่า ความสูงของท่อนะครับเหลืออีก20นะครับ ผมจะต้องต่อท่อขึ้นมาอีก1ลูกนะฮะ ครับและตอนนี้ สำหรับทรายละเอียดในชั้นที่2นะครับ ผมก็ได้ทำการใส่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความหนาก็30 เซนนะครับ30 เซนติเมตรนะครับ ต้องดูระดับด้วยนะครับ ดูระดับให้เป็นระดับเดียวกันนะครับ ให้มันสวยนะครับ ต่อไปเรา ใส่ชั้นที่3ครับ นั่นก็คือ ทรายหยาบนะครับ เป็นทรายก่อสร้างนะครับ ใส่ทรายหยาบอีกนะครับ30 เซนติเมตรเป็นชั้นที่3ทรายหยาบที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วล้างเรียบร้อยนะครับ ชั้นที่4นะครับ เป็นหินนะครับ เป็นหินที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะฮะ อีก30 เซนเช่นเดียวกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ จริงๆแล้ว จบแค่ชั้นหินนะครับ แต่ว่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่า เวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ มันจะมี พวกสนิมเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่ ทรายหยาบอีกนะครับ ตรงนี้สัก10 เซนนึงนะครับ เพื่อที่จะ เวลาล้างบ่อจะสะดวกนะครับ ทรายนี้เราไว้เปลี่ยนนะครับ ไว้เปลี่ยนเวลาเราล้างนะฮะ นี่นะ สำหรับทรายนี้นะครับ เราจะใส่ อีก10 เซนนะครับ เวลาเราใช้ไปสักปี2 ปีนะครับ เราก็แค่เปลี่ยนทรายตัวนี้อย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะขึ้นอีก2ท่อนนะครับ หรือว่า2ลูกนะครับ คือลูกที่4และลูกที่5นะครับ เพื่อที่จะรองน้ำนะครับ รองรับน้ำ
การเดินท่อนะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นบ่อบาดาลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับบ่อบาดาล อันนี้นะครับบริเวณนี้น้ำจะน้อยมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ปั๊มเป็นปั๊มอัตโนมัติและก็ใช้ท่อที่ว่าดูดน้ำขึ้นนี่ก็6 หุนแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าน้ำเราน้อยนะครับเราต้องสูบกันตลอดทั้งวันเลยทีเดียวนะครับผมจะต่อผ่านเครื่องมานะฮะสังเกตนะครับเดี๋ยวกล้องคลดมาเรื่อยๆนะฮะ นี่นะฮะ น้ำจากบาดาลมานี่นะครับ แล้วท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าตรงนี้มาแยกใบไหนนะฮะ แยกตรงนี้นะครับจริงๆแล้วผมก็ปิดวาล์วไว้ก่อนนะครับปิดวาล์วตัวนี้เพื่อที่จะให้น้ำนะครับวาล์วตัวนี้เปิดส่งน้ำขึ้นไปบนถังกรองนะครับ ขึ้นไปถังกรองแล้วก็ เหตุที่ผมทำสามทางตัวนี้นะครับถ้าหากว่าปิดตัวนี้นะครับนี่นะฮะถ้าปิดตัวนี้แล้วก็เปิดตัวนี้นะครับ เวลาเราติดเครื่องนะครับตัวนี้นะฮะน้ำจะไปล้างถังกรองของเราโดยอัตโนมัตินะครับ น้ำที่ออกจากเครื่องนะครับแสดงว่า ถังกรองตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะล้างโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งล้างก็ให้น้ำล้นนะครับซึ่งน้ำล้นก็สามารถที่จะไปลงสระนะครับเพราะผมจะมีสระอยู่อีกเพราะฉะนั้นเราใช้น้ำอย่างประหยัดจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าหลังจากที่ผ่านถังกรองไปที่เรียบร้อยนะครับน้ำจะไปสู่ถังเก็บได้ยังไงนะครับตามมาดูนะฮะ หลังจากที่นะครับหลังจากที่น้ำในถังกรองนะครับเต็มแล้วนะครับน้ำในถังกรองจะผ่านท่อตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ จะออกทางท่อตัวนี้นะฮะ จากทางท่อตัวนี้ถ้าเราเปิดตรงนี้ก็จะเห็นนะครับตรงนี้เป็นน้ำที่กรองแล้วนะเห็นไหมครับนี่นะฮะ เป็นน้ำที่กรองแล้วนะครับนี่ฮะ น้ำที่กรองแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือน้ำที่ผ่านการกรองแล้วนะครับแต่ว่าผมปิดนะครับเพื่อที่จะไปเก็บในถังนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับนี่นะครับ จะไล่ไปนะครับจะไล่ไปนะฮะ จะไล่ไปเปิดวาล์วตัวนี้นะฮะแล้วก็จะผ่านไปสู่ถัง สองถังสองใบอันนี้ฮะสองถังตัวนี้นะครับ ย้อนกลับมาอีกทีนะฮะ มาดูเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกว่าถ้าล้างอัตโนมัตินะฮะเราจะสามารถล้างถังอัตโนมัติโดยที่ส่งน้ำผ่านท่อตัวนี้นะครับ นี่นะฮะผ่านท่อตัวนี้แล้วเราจะล้างถังโดยอัตโนมัตินะครับ ครับก็คิดว่านะครับ การทำระบบถังกรองน้ำแบบง่ายๆนะครับกับ ท่อบ่อหรือว่าท่อซีเมนต์นะครับก็คิดว่าหลายๆท่านคงจะเข้าใจและก็ทำได้นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับการที่เราจะกรองน้ำนะครับก็เนื่องจากว่าน้ำตรงนี้มันเป็นสนิมนะครับและหลังจากที่ผมทดลองใช้อยู่ประมาณ1อาทิตย์นะครับสนิมก็หายนะครับ ก็สามารถที่จะนำน้ำไปใช้อุปโภคได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของการดื่มกินนั้นผมยังไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วแค่กำจัดสนิมแต่ว่ายังมีสารเจือปนอยู่อีก ในน้ำก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นอกจากว่าเราจะนำน้ำ ส่งไปเทสนะครับเราถึงจะรู้นะครับ น้ำผมจะใช้ดื่มแต่ว่าผมจะผ่านตัวกรองตัวนี้นะอีกนะครับ ในการทำถังกรองน้ำนะครับ เราสามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของสนิมในเรื่องของกลิ่นได้แต่ในเรื่องของความสะอาดที่จะนำมาบริโภคได้หรือไม่นั้นนะครับจะต้องนำน้ำไปทดสอบก่อนอันนี้ผมไม่รับรองนะครับว่าทำแล้วเราจะดื่มกินได้นะครับจะต้องไปทดสอบก่อนเพราะบางทีอาจจะมีสารอื่นที่ยังเจือปนอยู่และก็ วัสดุที่เรานำไปกรองไม่สามารถที่จะทำลายตัวเชื้อนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ แค่บอกว่ากำจัดสนิมกำจัดกลิ่นและก็สามารถที่จะนำไป รดต้นไม้ได้นะครับเนื่องจากว่าน้ำถ้าหากว่าเป็นสนิมและเรานำไปรดต้นไม้นะครับก็ทำให้ต้นไม้นี่แคระแกร็นต้นไม้ก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ตามธรรมชาตินะครับก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่ ท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับผมยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับจากประสบการณ์ที่ได้ทำมานะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ